ก่อนหน้านี้ผมขอบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความรู้อะไรเรื่องมวยปล้ำเลย เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดอะไรผิดไปแล้วก็ขออภัยด้วย เพราะผมแค่คนคนหนึ่งที่ซื้อเกมมาใน Steam เพราะเห็นว่ามันลดราคาเฉยๆ โอเค งั้นก็เริ่มคลิปได้เลย ณ วันสงกรานต์ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนฉันจะนัดเพื่อนมาเจอกันที่ห้างแห่งนี้สินะว่าแต่ทำไมห้างนี้มันเหมือนเวทีมวย ปล้ำเลยเหรอเนี่ยเขาจะจัดงาน
The following contest is a steel cage match.
สงกรานต์ที่นี่สินะ และทำไมทุกคนพูดภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
Making his way to the ring from Bangkok, Thailand,
ใช่ใช่ฉันมา จาก Bangkok Thailand ว่าแต่พอจะมีใครรู้ไหมครับว่างานสงกรานต์นี่เขาจะจัดตรงไหนนะ
weighing in at 166 pounds, Danny Valentine.
ฮะใครกันแน่นะชื่อ
As far any competitor developed a cult fan following in the United States as
แดนนี่ผมดา นาน่าต่างหากล่ะ ขอโทษนะ ครับรู้ไหมครับ
videos of his matches started to get talked about.
ว่า งานสงกรานต์นี่จัด ที่ไหนนะ
Thanks to social media, those fans are still with him
ว่าเอ้ยพอจะ มีใครที่ฟังภาษา ไทยออกได้ไหมเนี่ย
as he builds the foundation of his career.
เฮ้คนตรงนั้นน่ะรู้ไหมครับว่างานสงกรานต์ไปทางไหนขึ้นเวทีไปเลยอ่ะอ๋อขึ้นเวทีไปเลยนะเขาจะจัดสงกรานต์ในเวทีนั่นสินะมองซ้ายมองขวาก็มีแค่เวทีนี้เดียวนะเพราะฉะนั้นขึ้นไปเลย
A competitor with his share of detractors, but he wants to prove them all wrong here tonight.
แล้วไหนล่ะ เพื่อนที่นัดฉันมา ผมสีน้ำเงินก็น่าจะโดดเด่นไม่ได้จะหายากขนาดนั้นนะหาไม่เจอสงสัยเพื่อนฉันจะมาสายแน่เลยว่าแต่ทำไมเวทีสงกรานต์ถึงมีกรงอยู่บนอากาศแบบนั้นด้วยล่ะจะว่าไปสงกรานต์ที่นี่เขาเล่นเกมแบบไหนกันนะฉันไม่เคยสงกรานต์โดยที่อยู่บนเวทีมวยปล้ำมาก่อนเลย
Brace yourselves for the charismatic enigma.
เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันนักมวยปล้ำเหรอเขามาทำอะไรที่นี่กันแน่นะฉันนึกว่าที่นี่เขาจะจัดสงกรานต์กันซะอีกเลยหรือว่านักมวยปล้ำท่านนี้จะมาเล่นสงกรานต์ด้วย
And his opponent from Cameron, North Carolina, weighing in at 225 pounds, Jeff Hardy!
อ๋อชื่อเขาคือเจฟฮาร์ดี้สินะ
Byron, you can ask any superstar on the roster. It is next to impossible to prepare for the reckless abandon that Jeff Hardy manifests.
ว่าแต่บรรยากาศที่ นี่ก็เหมือนสนามมวยปล้ำ จริงๆเลยนะเนี่ย
You're absolutely right.
เพื่อนฉันนี่ เข้าใจนะสถาน
We've learned over the years that Jeff Hardy will do absolutely anything.
ที่นะ
Jeff Hardy will take any risk available as long as it ends in a win.
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าสงกรานต์ปีนี้ฉันจะได้เจอนักมวยปล้ำชื่อดังขนาดนี้นะ
The WWE Universe is on its feet for the arrival of the charismatic Enigma.
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ รู้จักเพราะไม่ได้ติดตามมวยปล้ำก็เถอะ เดี๋ยวผมแค่มาเที่ยวสงกรานต์นะพวกคุณขังผมทำไมเนี่ย
Choice but to go through your opponent.
เดี๋ยวกระทืบทำไมเนี่ย
Oh,
อีกแล้วอ่ะ
himself in the ropes.
เดี๋ยวก่อนครับผมแค่มาเที่ยวสงกรานต์เฉยๆ ดีนะที่ฉันเรียนศิลปะป้องกันตัวมานะเฮ้ยแค่มาเที่ยวสงกรานต์เฉยๆไม่ต้องใช้ความรุนแรงเลยอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลนี่แกอยู่ไหนเนี่ยแกคงไม่ลืมนัดจนมาสายใช่ไหมก็ฉันมาถึงที่นัดแล้วเนี่ยแต่ทำไมฉันไม่เจอนายเลยเนี่ยเจอแต่กำลังต่อยกับนักมวยปล้ำอยู่เนี่ย อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกไปผิดที่ขนาดนั้นได้ไงเนี่ยทำไมแกถึงไปแข่ง WWE ได้ล่ะ อ๋อนี่ฉันมาผิดที่สินะ ไม่ใช่แค่ไปผิดที่นะผิดประเทศเลยต่างหากล่ะ บ้าเอ้ยต้องรีบจบการแข่งขันเนี่ยเร็วที่สุด เออนารีบๆกลับไทยให้ได้นะ จงเจอท่าไม้ตายของฉัน Head and Shoulder
Does that finish Hardy off?
จังหวะนี้เลยรีบหนีออกและจบการแข่งขันแบบเนียนๆ
The top, but can he finish?
โอเคแค่ลงไปข้างล่างนี่ก็จบการแข่งขันแล้วสินะ เฮ้ยพื้นเลือดตกตกตกโคตรจุกเลยโว้ยท่าไม้ตายอีกรอบนึง Head and Shoulder โอเคจังหวะนี้แหละรีบปีนขึ้นไปเลย
Here, and would you look at that? He could be
โอ้ยโคตรเหนื่อย ได้ไปเที่ยวสงกรานต์สักทีโว้ยเฮียแต่ต้องจองตั๋วเครื่องบินกลับไทยก่อน เฮ้ยคนตรงนั้นนะตรงนั้นนะและก็ตรงนั้นด้วยมีใครพอจะมีเงินให้ผมกลับไทยบ้างครับ พอดีว่าตอนนี้ร้อนเงินมากเลยนะครับ จะได้กลับไทยวันไหนวะเนี่ย